สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่เคารพรักทุกท่าน ทั้ง เอฟ ซี ต่างประเทศแล้วก็ในประเทศทุกๆคนทุกๆท่านนะครับผมวันนี้ผมรองเดี่ยวจากช่อง YouTube ตาโขนเร็คคอร์ด Facebook ตาโขนฟาร์มควายงามเมืองเลย เอาละครับท่านผู้ชมที่เห็นอยู่ข้างหน้า ท่านผู้ชมจะเห็น ความสูงนะความยาวของควายตัวนี้นะครับรองเดี่ยวนำมาจากตลาดนัดนะคัดเลือกสรรมาอย่างดี นะครับที่จะเอามาแบ่งปันพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรแล้วก็ที่สำคัญก็คือราคานะครับ ราคาที่รองเดี่ยวเอามาเปิดถูกมากๆเอามาดูรายละเอียดก่อนแล้วจะแจ้งราคาครับ ตัวนี้นะครับ เป็นลูกสาวบิ๊กอุทัยนะครับเป็นลูกสาวบิ๊กอุทัย อายุหนึ่งปีหนึ่งเดือนก็คือหนึ่งปีหนึ่งเดือนสิบสามเดือนนะครับ หนึ่งปีกับหนึ่งเดือน แค่ปีกว่าๆนะครับปีกว่านิดๆนะท่านผู้ชมนะ ยังไม่ถึงสองเดือนนะยังไม่ถึงปีสองเดือนนะครับปีกับหนึ่งเดือน ด้วยความสูงหนึ่งร้อยสามสิบสามบวกลบ หนึ่งร้อยสามสิบสามบวกลบลองเดี๋ยววัดแล้วนะครับ ใช้วัด ใช้ฉากวัดอย่างดีนะครับขนานกับพื้นอย่างดีนะวัดขาหน้าเรียบร้อยนะ แต่ท้ายนั้นสูงกว่านะท่านผู้ชมท้ายยังโย่งกว่านะครับ ท้ายอยู่ที่นู่นนะครับหนึ่งร้อยสามสิบห้า สามสิบหกนะครับ อายุแค่สิบสามเดือนเองนะครับเป็นลูกสาวบิ๊กอุทัย ไม่มีใบไม่มีหลอดนะครับลองเดี๋ยวซื้อมาจากตลาดไม่มีใบไม่มีหลอดนะครับข้อมูลที่ลองเดี๋ยวถามจากนายฮ้อยที่ได้มานะครับคือเป็นลูกสาวบิ๊กอุทัย ครอบครัวนี้เลี้ยงควายก็คือเลี้ยงลูกผสมทั้งหมดนะ ไม่มีลูกบ้านๆนะครับข้อมูลที่ได้มานะแต่ว่าใบแต่ว่าใบนั้นไม่ได้อ่าไม่ได้มานะครับไม่ได้เอามานะครับไม่มีไม่มีให้นะครับ ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูเองนะครับบิ๊กอุทัยนะ ใช่ไม่ใช่ท่านผู้ชมก็ดูเอานะพิจารณาเอาลองเดี๋ยวเลือกมาลองเดี๋ยวว่าใช่นะครับลองเดี๋ยวก็เลย ก็เลยซื้อมานะครับแล้วได้ได้มาในราคาถูกด้วยนะครับเอา ฟังราคาเปิดเลยนะท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าจะได้แย่งกันซื้ออีกไหมนะครับหมดทุกตัวแล้วครับลองเดี๋ยวเอามา เปิดไว้ในราคา สองหมื่นเก้าพัน บาทส่งฟรีร้อยโล ท่านผู้ชมลูกสาวบิ๊กอุทัยอายุ สิบสาม เดือนสูง หนึ่งร้อยสามสิบสาม บวกลบแม่เขาสูง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นะครับข้อมูลข้อมูลของแม่นะครับสูง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ตอนนี้ลูกแค่อายุหนึ่งปีนะครับหนึ่งปีกว่าๆนิดๆนะครับหนึ่งร้อยสามสิบสามแล้ว ท้ายอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบห้าถึงสามสิบหกนะลองเดี๋ยววัดคร่าวๆท้ายนะครับ เพราะฉะนั้นเขาเลยแม่อยู่แล้ว นะครับเป็นลูกสาวบิ๊กอุทัยท่านผู้ชม ความสูงหนึ่งร้อยสามสิบสามบวกลบเกิดจากแม่สูงหนึ่งร้อยสี่สิบห้า อายุหนึ่งปีหนึ่งเดือนเปิดไว้ในราคา สองหมื่นเก้าพัน บาทส่งฟรีร้อยโล มารับหน้าคอกลดได้อีก นี่ครับท่านผู้ชมแข้งขายาวลอยสูง นะเขาก็ใช้ได้หน้าตานี่ตาแต้มแก้มจ้ำมีครบนะ ตาแต้มแก้มจ้ำอกอ่องถุงน่องขาวอกมะพร้าวใหญ่ กำไลขาครบสี่ข้าง โคนหางใหญ่ นะครับแต่ว่าไม่มีไม่มีไข่เสมอนะเป็นตัวเมีย ท่านผู้ชมเป็นตัวเมียสวยนะครับสวยมากนี่ ดูการยืนการเดินนะครับดูขานะครับก็จะสูงไปเยอะกว่านี้นะ ความสูงก็คือท่านผู้ชมตีไปคือหนึ่งร้อยสี่สิบห้าอัพนะครับพ่อแม่สูงหนึ่งร้อยสี่สิบห้าแล้วก็เป็นลูกบิ๊กอุทัย เพราะฉะนั้นก็มาลุ้นกันที่หนึ่งร้อยห้าสิบนั่นแหละ ท่านผู้ชม ลุ้นได้นะครับลุ้นได้ตัวนี้ลุ้นได้นะสามารถลุ้นได้เลย นี่ครับ ไม่มีตำหนินะครับไม่มีตำหนิอะไรครับนะ โดยเฉพาะความสูงนี่โอ้ เอาไว้เป็นแม่บล็อกได้เลยนะครับสำหรับคนงบน้อยๆแล้วก็ ลองเดี่ยวกล้าท้าเลยนะครับถ้าไปอยู่ฟาร์มใหญ่ๆนะครับไม่ต่ำกว่าแสนนะครับตัวนี้หนึ่งแสนนะครับถ้าเป็นลูกสาวบิ๊กอุทัยท่านผู้ชมไม่ต่ำกว่าแสนครับ หรืออาจจะมากกว่านั้น นะ ถ้าไปอยู่ฟาร์มใหญ่นะครับแต่ตัวนี้ อยู่ที่ฟาร์มลองเดี่ยว ลองเดี่ยวเปิดแบ่งปันในราคาเกษตรกรจริงๆจึงให้ราคา สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ที่ไปที่มาของอ่าได้ราคามาถูกก็เพราะว่าสามีภรรยานะซื้อควายมาไม่ไม่ไม่ได้ปรึกษาแฟนนะนะ ซื้อมาแล้วก็ซื้อมาแพง แฟนก็ฉีกใบทิ้งนะให้เอาไปขายให้เอาไป ไปคืนให้หมดนะครับก็เลยต้องต้องเอามาขายที่ตลาดนัดนะครับแม่ก็สูงหนึ่งร้อยสี่สิบห้านะครับแต่ลองเดี่ยวไม่ได้นะแม่ลองเดี่ยวลองเดี่ยวไม่ได้ซื้อแม่ได้แต่ลูกนะครับ ก็มองเห็นปุ๊บลองเดี่ยวก็เอาเลยคนแรกนะครับคนอื่นก็ไม่ทันแล้วครับในตลาดนัดนี่คนหาง คนหางใหญ่ นะครับคนหางใหญ่ หางสวย นะครับเลยข้ออยู่แล้วสวยนะ ดกสวย อ่าที่เห็นผอมๆเพราะว่าลองเดี่ยวเพิ่งเอามาจากตลาด นะครับยังไม่ได้ทานอะไรแล้วก็ถ่ายไว้แล้วก็เอาเอามาเปิดให้พ่อแม่พี่น้องนะครับยังยังไม่ได้ทานอะไรเลยนะ น้ำท่าอะไรก็อาบให้เสร็จแล้วก็เอามา ถ่ายลงช่องเลยนะครับเอ้าทบทวนท่านผู้ชม ตัวนี้เป็นลูกสาวบิ๊กอุทัยนะครับเป็นลูกสาวบิ๊กอุทัย ความสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบสามบวกลบ อายุหนึ่งปีหนึ่งเดือน เกิดจากแม่สูงหนึ่งร้อยสี่สิบห้า เปิดไว้ในราคา สองหมื่นเก้าพัน บาท สองหมื่นเก้าพัน บาทส่งฟรีหนึ่งร้อยโลนะครับถ้าไม่ไกลมากก็โทรมาสอบถามอาจจะส่งฟรีให้ได้นะครับถ้าไม่ไม่ไกลจริงๆนะ ก็รีบโทรแล้วกันนะครับลองเดี่ยวก็บอกแล้วลองเดี่ยวเปิดไว้ก็หมดแล้วนะครับเหลือตัวนี้ตัวเดียวได้เอานำเข้ามาใหม่นะครับ อ่า สองตัวแล้วก็เป็นอ่าพ่อพันธุ์คลิปคราวที่แล้วก็ปล่อยไปแล้วนะครับปิดไปแล้วครับท่านผู้ชมเหลือตัวนี้ตัวเดียวนำเข้ามาแค่ตัวเดียวครับ โอเคครับวันนี้ผมลองเดี่ยวจากช่อง YouTube ตาโขนเร็คคอร์ด Facebook ตาโขนฟาร์มควายงามเมืองเลยนำควายมาแบ่งปันเป็นลูกสาวบิ๊กอุทัยแค่หนึ่งตัวสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ